สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กับครูติ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ก็คือโปรแกรมชนิดหนึ่งนะคะ ที่จัดอยู่ในซอฟต์แวร์ประเภทระบบปฏิบัติการนะคะ โดยมีหน้าที่ในการจัดการและควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เช่นนะคะ การรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์หรือเมาส์นะคะ การจัดการเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูล การติดตั้งโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างระบบปฏิบัติการ Windows กันนะคะ ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ เป็นการจำลองภาพนะคะ ให้มีลักษณะเหมือนโต๊ะทำงานนะคะ ก็คือมีปฏิทิน นาฬิกา เครื่องคิดเลข แล้วก็เอกสารต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็โดยโปรแกรมเนี่ยค่ะ จะกำหนดให้สิ่งต่างๆที่อยู่บนโต๊ะทำงาน มีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะคะ นักเรียน ซึ่งกรอบที่ว่านี้เรียกว่าหน้าต่างนะคะ ยังสามารถปิด เปิด ย่อ ขยายได้อีกนะคะ อีกทั้งยังสามารถเปิดพร้อมกันหลายๆหน้าต่างได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของระบบปฏิบัติการ Windows กันค่ะ เริ่มที่ไอคอนเลยนะคะ ไอคอนเป็นรูปแบบการทำงานของระบบปฏิบัติการ Windows จะใช้รูปภาพเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่าไอคอนนะคะ แทนไฟล์ข้อมูลหรือโปรแกรมต่างๆ ทำให้ง่ายต่อการเรียกใช้งาน เพียงแค่ดับเบิลคลิกที่ไอคอนนะคะ ก็สามารถเข้าใช้งานโปรแกรมนั้นๆได้แล้วค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไอคอนนะคะ บนหน้าจอคอมก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นแถวเป็นแถวเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างไอคอนนะคะ ที่อยู่บนหน้าจอคอมเรานะคะ นักเรียนบางคนอาจเห็นไอคอน Paint 3D นะคะ หรือ Paint 3D ที่นักเรียนเรียกกันนะคะ ที่เรียกมา ที่ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็นำมาวาดรูปนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของ Windows อันที่ 2 นะคะ เรียกว่า Desktop ค่ะ Desktop คือบริเวณที่ หรือเป็นบริเวณหรือฉากนะคะ ของระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ เปรียบเสมือนส่วนบนของโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เป็นส่วนแสดงไอคอน หรือ Windows ที่เปิดทำงาน หรือเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานโดยตรงนะคะ ซึ่งแสดงผลให้ ผู้ใช้สามารถ รับรู้หรือ ตอบโต้การทำงานได้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะอยู่ตรงหน้ากลางจอนี่เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือแถบงานนะคะ Taskbar นะคะ เป็นแถบแสดง Start Menu นะคะ หรือ ถ้าหากมีโปรแกรมเปิดใช้งานอยู่จะแสดงแถบชื่อหรือโปรแกรมให้เห็นที่ Taskbar นะคะ หากต้องการใช้งานโปรแกรมใดนะคะ ให้คลิกที่แถบชื่อโปรแกรมนั้น และถ้ามีการปิดโปรแกรมที่ใช้งานอยู่นะคะ แถบของโปรแกรมนั้นก็จะหายไปจาก แถบงานนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้านักเรียนเปิดจอคอมพิวเตอร์นะคะ แถบงานหรือ Taskbar นะคะ จะอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ นักเรียนเป็นแถวเลยด้านล่างนะคะ แถวด้านล่างนี้เลยที่เรียกว่าแถบงานนะคะ หลังจากเราได้ความรู้กันแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ขึ้นมาได้เลย ดินสอพร้อมเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1หลังจากที่เราเรียนผ่านคลิปวิดีโอมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูใบงานของเรานะคะ ใบงานจะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีกรอบต่างๆให้ มีหมายเลข 1 2 3 เรามาตอบคำถามครูว่าหมายเลข1คืออะไร หมายเลข2คืออะไร และหมายเลข3คืออะไรนะคะ ใครคิดออกแล้วเขียนคำตอบลงในใบงานได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำไปแล้วนะคะ เราลองมาดูเฉลยกันนะคะ ส่วนประกอบของระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ในเครื่องหมายหมายเลข1ก็คือไอคอนนะคะ หมายเลข2คือ Desktop ค่ะนักเรียน และหมายเลข3สุดท้ายนะคะ ก็คือแถบงาน Taskbar นั่นเองค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ยนะคะ ใครไม่ทันสามารถ เขียนคำตอบตามคุณครูได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่2นะคะ มีคำถามที่ว่ารูปภาพและชื่อของโปรแกรมที่มีไว้เพื่อเรียกใช้งานเรียกว่าอะไร นะคะนักเรียนลองคิดช่วยคุณครูหน่อยว่ารูปภาพหรือชื่อของโปรแกรมนะคะ ที่มีเพื่อเรียกใช้งานเรียกว่าอะไรค่ะ คุณครูว่านักเรียนทุกคนรู้แน่เลย หลังจากฟังคุณครูมา แล้วนะคะ นักเรียนต้องรู้แน่ๆเลย เรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ ก็คือไอคอนนั่นเองค่ะนักเรียนนะคะ ไอคอนจะมีรูปภาพนะคะ หรือชื่อโปรแกรมติดอยู่ด้านล่างของรูปภาพนะคะ ถ้าเราดับเบิลคลิกก็สามารถเรียกใช้งานโปรแกรมนั้นๆได้แล้วค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะคำถามมีอยู่ว่าเมื่อนักเรียนต้องการดูไฟล์งานที่ลบทิ้งแล้ว ให้ไปที่ไอคอนใด อุ้ย ฟังดูดีๆนะคะ ดูไฟล์งานที่ลบทิ้งแล้ว ลบทิ้งไปแล้ว เอ๊ะ ไปดูที่โฟลเดอร์ไหนนะขอโทษค่ะ ไปดูที่ไอคอนไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ต้องรู้กันแล้วแน่ๆเลยนะคะ ก็คือไปดูที่ไอคอนถังขยะหรือ bin นั่นเองค่ะ ตอบข้อ 3 นะคะ โอเค หลังจากนักเรียนทำใบงานของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นป 3/1 ป 3/2 ป 3/3 MEP หรือป 3/4 MEP นะคะ เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถส่งในไลน์วิชาคอมพิวเตอร์ป 3 ของคุณครูได้เช่นเดิมค่ะ หรือไม่นักเรียนเก็บใบงานนักเรียนไว้แล้วมาส่งที่คุณครูประจำชั้นในวันที่นัดหมายมาส่งใบงานได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ